รอบนี้ไม่เอาต้นขมุยมาแถมกูอย่างเยอะเลยว่าเต็มสนามเลย แล้วประเด็นคือไอ้เคี้ยชุดสูทสีดำน่ะมันมีนกบินมาด้วยมันต้องเกี่ยวข้องกับการใช้ต้นขมุยแน่ๆสิ่งมีชีวิตตัวเล็กที่สามารถบินได้งั้นเหรอวางแถมให้กูซะเยอะเลยเว้ยแสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆแถมให้กูเป็นเลเวลหกซะด้วย อืม <coughs> โอ้ยกูอาจจะไม่ค่อยมีแรงพูดนะคลิปเนี้ยเพราะว่ากูถ่ายตอนดึกและกูไม่มีอะไรแดกกูจะออกไปต้มมาม่ากูก็ไม่มีมาม่าแดกอีกอะเดี๋ยวเมื่อกี้มาทำอะไรเฮียไล่กระถาเวทไอ้เฮียวิงการเดียมไอสัตว์เฮียอะไรวะจิบหายแล้วมันว่ายว่ายว่ายหาแล้วอืมอืมแตกเฮียกูทำไม่ทันอะไรไม่ทันเลยไอสัตว์ซอมบี้เฮียนี่มันไม่ได้กูแม่งไม่ได้ใช่อย่างที่กูคิดเลยกูนึกว่าจะเสกนกพิราบออกมาแดกหัวกูสิแม่งวาร์ปซอมบี้ได้ไม่ธรรมดาเอาเฮ้ยมีการวาร์ปกันเองด้วยไอสัตว์เจอความมาเล่กูแดกเอ๊ะมันวาร์ปซอมบี้หรือมันเสกซอมบี้วะวาร์ปแหละใช่เหรอวะทำไมกูยังไม่วาร์ปล่ะแล้วมันเกี่ยวเฮียอะไรกับต้นขมุยกูวะไอสัตว์ก็คือวาร์ปเข้าไปใกล้สิ่งมีชีวิตที่ใกล้ที่สุดเหรอต้นขมุยกูเนี่ยนะถ้าใกล้ที่สุดมันตรงไหนวะเนี่ยมันเจอ ulti กูหน่อยไอสัตว์อืมไม่เข้าเลยได้แค่นี้เองอือทำไมด่านนี้มันจบไวชิบหายเลยวะเนี่ย สะเดยคอแห้งแม่งอ้าย อ้ายเออ มีด่านแบบใหม่อีเวนต์แบบใหม่ให้กูเล่นสักทีปกติเจอแต่ให้ฆ่าซอมบี้กับ survival ไปเรื่อยๆและรอบนี้กูก็ได้ตัวใหม่ตัวอะไรวะเนี่ยทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้วะสับปะรดเหรอมันใช่ปะเนี่ยสับปะรดแหละไอ้เฮียดูจากสภาพกูดูไงเป็นสับปะรดก่อนโจ้ไปพอเคลียร์ไปเคลียร์มาเหมือนกูเห็นตัวใหม่ตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันคล้ายตุ่นเลยวะไอ้สัตว์เอาเป็นว่ารอไปก่อนละกันกูก็อยากรู้จริงๆว่าตัวใหม่มันทำอะไรได้ระเบิดนิวเคลียร์เหมือนกับเห็ดหลินจือภาคแรกปะวะแล้วไอ้สับปะรดที่ทำอะไรได้ยิงก็ไม่ได้ตัวแท่งเหรอ โอ้โอ้ว้าวไอ้เชี่ยนี่มันน่าตื่นตาตื่นใจเออวางปุ๊บเป็นระเบิดเหรอแต่ว่ามันก็เหมือนพวกแอปเปิลมะปรางตุ่นรุ่นพ่อตุ่นธรรมดาประมาณนี้เหรออืมน่าสนใจนี่กูว่าแล้วเป็นตัวแท้งจริงด้วยแต่หน้ามึงแม่งหน้าตามึงเหมือนกับไอ้นี่เลยต้นเขียวแดงอ้าวเฮียแตกอ๋อตอนตายก็ระเบิดเด้อเฮ้ยเจ๋งเว้ยเฮียไอ้ตัวนี้แม่งเจ๋งเว้ยสัตว์งั้นมึงไปคู่กับไอ้ต้นเขียวแดงแล้วกันสับปะรดจังกับต้นเขียวแดงคุงไอ้เฮียแหม่มันจะเป็นคู่ที่เข้ากันเหลือเกินดูสรรพคุณของต้นเขียวแดงด้วยไม่ธรรมดานะกูบอกเลยว่าคู่นี้หวานมากดูสิแม่งเหมือนกันมากเลยต้นเขียวแดงตอนมันแดงมันจะน่าดูป่าเถื่อนหน่อยก็เหอะแต่มันก็ดูดีไปอีกแบบนี่กูใช้แค่สองตัวนี่กูก็จบเกมแล้วมั้งเนี่ยชิวเหลือเกินไม่มันนี่เออกูไปสงสัยว่าทำไมกูไม่มีเงินร้อยห้าสิบผักชีรุ่นพ่อกูลืมไปได้ไงวะเนี่ยต้นเขียวแดงมีสรรพคุณในการแดกซอมบี้ทุกตัวแล้วตายหายน่าสมเพชยังไงล่ะเออระเบิดไม่ต้องโยนกูล็อกนี่ combo ต้นเขียวแดงกับต้นสับปะรดมันช่างเป็นสุดยอด combo ซะเหลือเกินยกกลับไปแล้วก็ล็อกทีละตัวตายทีละตัวอ้าวเฮียวางมันตัวนี้ได้ด้วยเนี่ยเอ้ยที่ตัวนี้มันเจ๋งดีเว้ยเป็นตัวระเบิดแถมตัวค้ำได้อีกต่างหากแถมวางซ้อนได้อีกต่างหากได้กาชามาเปิดเล่นแล้วไหนดูหน่อยซิห้ากล่องเนี่ยได้อะไรบ้างต้นพลเอกหนึ่งตะไคร้อีกหนึ่งตอไฟอีกหนึ่งโบลิ่งอีกหนึ่งไฮด้าเออยอดเยี่ยมเสือสมิงเสือสมิงสะสมครบสองร้อยห้าสิบก็ปลดล็อกเหมือนกับตัวทั่วๆไปแต่ตอนนี้คือกูหาไม่ได้แล้วปลดล็อกไม่ได้ยกเว้นถ้ากูเล่นถึงด่านสิบห้ากูอาจจะได้เสือสมิงมาเล่นก็ได้น่าลองน่าใช้น่าลิ้มลองเหลือเกินรสชาติของตัวใหม่ยังไงล่ะพืชตัวใหม่ มันจะ what the fuck กูจำไม่ได้มันชื่ออะไรไอ้ตัวเนี้ยต้นโอมันตินเหรออัปเกรดไป ไหนดูซิว่าเพิ่มอะไรบ้าง ลดราคาอึดขึ้นมี damage แรงขึ้นในการพลีชีพกับ damage โจมตี สี่สิบ เชี่ยตีทีละสี่สิบนี่มัน damage พอๆกับไอ้พวกนี้เลยนี่หว่ารอบนี้เล่นทีมไฟหน่อยดีกว่า ทีมไฟนี่เล่นทีไรแม่งเจ๊งทุกรอบอะนี่ไงทีมไฟกู มันชอบเป็นทีมที่แข็งแกร่งเหลือเกิน ไม่ต้องสงสัยนะโอมาเล่นกับพี่เบิ้มมาได้ไง เป็นส่วนหนึ่งของทีมไงละทีมหลักเลยนะ รู้ไหม เราจะเริ่มจากกระป๋อมไฟกันก่อน แล้วก็ตามด้วยผักชีไฟ แล้วก็ตามด้วยมะละกอไฟ แล้วก็ตามด้วยต้นต่อไฟ ซึ่งกูวางไปเพื่ออะไรกูก็ไม่รู้ แล้วไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย ยิงมึงไอ้พวกไอ้กล้วยกับไอ้เคี้ยลูกโป่งนั่นเลย ยิงไป แปะน้ำแข็งโอ้โคตรแรงแต่กูลืมไปว่ากูเล่นทีมไฟอยู่ ไม่มีประโยชน์เลยชิบหายนี่ต้นโอมันตินสมาร์ทว้าพีชีพ อืมไม่โดนเฮียอะไรเลยมะละกอไฟนะตอบโจทย์ในการใช้ ulti ในครั้งนี้ อืมอืมอืมไม่มี damage เลย สุดยอดขอบคุณจริง ๆ ทีหลังไม่ต้อง โอ้แต่ทีมไฟกูรู้แล้วว่ากูแพ้เพราะอะไร แพงจริง ๆ เป็นตัวที่แพงจริงๆเลย ทีมนี้แม่งราคาแพงไอสัตว์ค่าตัวแพงชิบหาย แล้วทีมไฟกู combo กับทีมน้ำแข็ง โอ้ดี แต่ไอสาวน้ำแข็งนี่แม่งยิงแรงมากเลย แสดงว่าไอ้นี่แม่งมีพลังของเอลซ่าแน่ๆ มันชื่ออะไรวะมันชื่อเอลซ่าป่าวะจำไม่ได้ ไม่ มันไม่ได้ชื่อเอลซ่านี่วะเอ๊ะมันชื่อเอลซ่าวะ ไอสัตว์กูลืม ไอที่มันใช้เวทมนต์ได้อะเวทมนต์วิงการเดียมอะ อ่าเฮียแยกร่างได้ส้นตีนมาก นี่แต่เอาพวกกูไม่ลง มังกรคำราม แตกอ่ามันจะเป็นทีมไฟที่ perfect เหลือเกิน สวัสดีกูคือมินิทัวร์โอ้ ยังไม่ชื่อที่น่ากลัวซะเหลือเกิน และชื่อดูโง่ด้วยมึงคิดว่ามีเนื้องอนสมองแล้วมึง fierce มากเลยเหรอวะให้สัตว์โอ้แน่นอน กูแม่งโคตร fierce เลยอะแล้วกูแล้วกูดูดมาเยอะมากด้วยเอ้ยอย่าให้ซอมบี้มันเหยียบเห็ดโอเคไอตัวนี้เริ่มน่ากลัวแล้วไอสัตว์ตั้งแต่ที่กูเจอแม่งครั้งแรกเนี่ยเฮ้ยไอเฮลิคอปเตอร์นี่น่าจะใช้ได้อยู่แล้วเนี่ยกูแทบไม่ได้ใช้มันเลยพอกูอ่านชื่อมันดีๆมันชื่ออะไรเนี่ยรถโอบาก้าชื่อดูดีเหมือนกันนะเนี่ยรถโอบาก้า ชื่อแม่งยาวชิบหายเรียกสั้นๆว่าบาก้าแล้วกันโอ้มันให้ไอ้หนอนผีเสื้อมาให้กูเล่นด้วยเว้ยแล้วก็รอให้มันเสกซอมบี้ขึ้นมาช่วยกู จงคืนชีพขึ้นมาสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือซอมบี้ที่เป็นมังสวิรัติจริงๆและรอบนี้แม่งเอาแตงโมของพี่เต้มาใส่สุดยอดจริงๆเลยทำไมมันให้เงินกูช้าจังวะ คือเรื่องตอนกลางคืนที่ตอนนี้มันมืดอยู่มันมีผลด้วยเหรอวะ ยิงมาเลยบาก้า นั่นแหละ ยอดเยี่ยม อย่าคิดว่าจะได้สลับตัวเชียว โอ้โห แม่งสลับทันด้วย เป็นไปได้ไงวะแต่มาไปซอมบี้มังสวิรัติเวอร์ชันแตงโมของพี่เต้นี่แม่งถึกมากเลยวะโคตรถึกเลยแหละ ไม่ใช่ถึกธรรมดา ชิบหายมึงจะ warp เข้ามาเฮียอะไรใกล้ขนาดนี้วะเนี่ย เจอกูไอ้สัตว์อืมอยากเจอของจริงเหรอมาเร็วอย่าคิดเชียวนะว่า The Hulk ฝั่งมึงจะเจ๋งได้ตัวเดียวน่ะ The Hulk ฝั่งกูเนี่ยเจ๋งกว่าเยอะมาเยอะกว่านี้สิ อ้าว อ้าวไอสัตว์ที่จะจบแม่งก็จบไม่ง่ายเลยสัตว์เอ้ยรอบนี้ให้ไอ้เฮียนี่แล้วเนี่ยไอ้ขี้ระเบิดแสงเนี่ย กูเกือบลืมตัวนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้เลยกูไอ้เฮียตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไอ้อะไรวะ อาร์ เค อี เนี่ยคือตัวมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เก่งนะแต่มันไม่เก่งเลยแหละไหนลองไอ้ก้อนขี้ระเบิดแสงนี่หน่อยสิเฮ้อแปะแต่จะทำเป็นเล่นไป ต้นอะเคอีนี่แม่ง damage แรงนะเฮือระเบิดแสงแปงอ้าวเชี่ยรถกูไปไหนเนี่ยรถตก what the fuck รถกูหายไปตอนไหนมึงจะเสกให้รถหายตัวไม่ได้นะไอ้สัตว์อยากเจอเคอีกูเอาจริงไหมล่ะนี่ไงบนขี่ขี่ก้อนเบิ่มๆเลยตัวแตกมาเลยไอ้เหี้ยใครแดกข้าวอยู่ดูคลิปนี้กูบอกเลยว่าอร่อยมากบอกเลยว่ามีกอกวามาเล่ทุกคลิปเท่ากับว่าชนะทุกคลิปทุกรอบทุกเวลาตอนนี้กูเชื่อว่ามันต้องมีคนเขียนกับมีคนเรียกชื่อผิดเกี่ยวกับไอ้โกโกมาเล่แน่ๆโกโกมาเล่มันเขียนอย่างนี้นะโว้ยไม่ใช่เขียนแบบที่มึงเขียนว่าเรียกว่าวากาโมเล่หรือกลัวกวาโมเล่เหี้ยของมึงเนี่ยไม่ใช่ไอ้สัตว์วาไอ้เหี้ยกวาเหมือนคล้ายๆแตงกวากวากากวากากาที่เป็นอีกาไอ้เหี้ยโมเล่ก็โมเล่โมเล่จังไงไอ้สัตว์ประมาณเนี้ยนี่ทำไมกูต้องมาอธิบายไอ้เรื่องพวกนี้ด้วยวะเนี่ยพลังแห่งแสงสินะในการรวบรวมกันแล้วกูจะได้แสงเยอะขึ้นมากกว่าเดิมในผลิตแสงซุปเปอร์แสงอืม นั่นอุบาทกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยเอาละโบลิ่งแสดงพลังที่แท้จริงให้กูเห็นซิว่ามึงเก่งขนาดไหนก็ต้อง boost ให้มันแข็งแกร่งขึ้นไม่โบลิ่งสายฟ้ามันรุนแรงคือตอนมัน ulti มันเก่งมากเลยเว้ยโบลิ่งอ่ะแต่คือตอนมันไม่ ulti เนี่ยสิแม่ง กระโปกชิบหายอ่ะถั่วซูเปอร์แมนกูก็แทบไม่ได้ใช้เลยวันหลังๆมานี้ย้อนวันวานหน่อยดีกว่าวันวานไงเว้ยได้เวลาของมึงแล้วโบลิ่งถ้ามึงไม่ออกหรือว่าโชว์พาวในตอนนี้มึงก็หมดสิทธิ์แล้วนะไอสัตว์ไปโบลิ่งมึงโชว์เหนือ อืมไม่โดนโอ้ม อ้ายกูหมดคำจะพูดเอ่ม ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยวะทำไมกูเห็นซอมบี้อยู่แค่สามตัวเกิดเฮียอะไรขึ้นมากันสามตัวมึงคิดอะไรอยู่เนี่ยมึงคิดว่ามึงอยู่ในครัวสามพี่น้องเหรอไอสัตว์พอไอ้เฮียพอไอ้สุดกูก็มาถึงด่านสุดท้ายได้เวลาจบเรื่องนี้กันแล้วคลิปนี้น่าจะสั้นชิบหายเลยเพราะแม่งเกมมันจบไวเฮียให้กูสู้กับบอสปะเนี่ย โอ้เฮียอะไรวะเนี่ยใครมันมาตายแถวนี้วะเนี่ย ทำไมจะฝังหลุมกันขนาดนี้นะไม่ต้องห่วงเพราะกูมีพระเอกในด่านนี้อยู่แล้วก็ไฮด้าที่ดูดใบกระท่อมมาเตรียมพร้อมแล้วสำหรับการลุยในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายศึกเดือดกันระหว่างพ่อโคตรแม่ซอมบี้ที่มากันทั้งโคตรถึงมันจะมีแค่นั้นก็เถอะแต่เอาเป็นว่ามันมากันทั้งโคตรแล้วกันอ๋อใช่เห็ดเทียนี่มันชื่อเห็ดอะไรนะ อะไรสักอย่างนี่แหละแต่กูช่างแม่มันเถอะแต่มันที่รู้คือมันให้เงินกูเยอะมากก็กอบเล่ไประเบิดตรงนี้ทิ้งแล้วกันแล้วก็ไอ้ชิ้นนี้มึงไม่ต้องมาทำตัวสูงเลยสัตว์มึงอยู่แถวนี้มันก็เตี้ยวกูอยู่ดีนั่นแหละและไฮด้ากูก็พร้อมแล้วสำหรับการยิงครั้งยิ่งใหญ่ ไม่เข้าเลยเฮียเวลาของกกอมเล่ ulti พร้อมกันสามตัวแล้วปล่อยไปแดกไม่เข้าเลยหรือไงเออนั่นแหละให้มันได้อย่างงี้สิวะแดกกูแดกไม่ได้แดกแต่แตกเลยต่างหากเดี๋ยวสินี่มันด่านสุดท้ายจริงปะเนี่ยมึงให้กูสู้แค่นั้นจริงๆเหรอหยุดไอ้ที่หยุดไอ้ตรงกลางเนี่ยอยากเจอไฮด้ากูยัดหน้าหน่อยไม่ไล่สัตว์นี่ไงตัวระเบิดเลยชิบหายเรียบร้อยทุกอย่างจบจบอย่างง่ายดายโดยที่ไฮด้ากู ยังไม่ทันโชว์ที่อะไรเยอะเลยจบซะแล้วจบแล้ว what the fuck เคลียร์แล้วอะไรวะเนี่ยแล้วก็ได้เสือสมิงมาครอบครองดูซิว่าได้กี่เศษวะนะห้าสิบห้าสิบคุ้มค่าแต่หน้ามึงแม่งหน้าตามึงเหมือนกับไอ้นี่เลยต้นเขียวแดงอ้าวเฮียแตกงั้นมึงไปคู่กับไอ้ต้นเขียวแดงแล้วกันสับปะรดจังกับต้นเขียวแดงคุงไอ้เหี้ย แหม่มันจะเป็นคู่ที่เข้ากันเหลือเกิน นี่ดูสรรพคุณของต้นเขียวแดงด้วยไม่ธรรมดานะ